Yaris ATIV ปี ยี่สิบสอง ไมล์เพียง สี่หมื่น ผ่อนเพียง หกพัน บาท ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน สเปคภายในเป็นไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Toyota All New Yaris คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้จะได้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสีขาว คันนี้คือสวยมากนะ ตัวสปอร์ตของเขาจะเป็นสีพลาสติกดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับโครเมียม ไฟหน้าเป็น multi reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ daytime แบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านล่างจะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ในตัวรองท็อป โอเค มาดูด้านข้างกันค่ะ ยางเดี๋ยวลี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็ล้อค่ะ ล้อแม็กของเขาค่ะ จะเป็นล้อแม็กทรงสปอร์ตมุมแรงแบบนี้ หน้าเงาร่องดำแบบนี้ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เบ้ามือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ มาให้ดูความเดิมกันนิดนึง ในตัวของแผ่นเพจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในอีกทีหนึ่งนี่เลย รับประกันอยู่แล้วนะคะ รถทุกคันของลี่นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำและไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคัน สามารถตรวจเช็คหน้าเล่มดูอะไรได้ทุกอย่างเลยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ คันนี้เดี๋ยวลี่จะมีการตรวจจากบริษัทชิเชอร์ ให้พี่ๆไปอีกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เป็นการการันตีเลยค่ะว่าเสรีไทยรถสวยรถขายแต่รถสวยรถดี และมีคุณภาพจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนี่เห็นเลยทรงสปอร์ตของเขานะคะ ตามรุ่นรุ่นสปอร์ตนะคะ ครีบฉลามแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังสามารถกุญแจนะคะ กดแช่ เปิดท้ายรถแบบนี้มาได้เลย สเกิร์ตมีให้รอบคันค่ะสำหรับคันนี้นะ นี่เลย มาดูภายในกันค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะ พรมยังใหม่ๆแบบนี้อยู่เลย อย่างที่บอกเนาะ ปียี่สิบสอง แล้วก็ไมล์เพียง สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ รับประกันเลย สวยงามค่ะ นี่ให้ดูซีลเดิมนะคะ ด้านข้างนี่ เห็นไหมเอ่ย ต้องแกะให้ดู ฟึบ นี่นะคะ ก็ตรงนี้ อ่ะ ด้านซ้าย นี่นะคะ แบบนี้เลย ใครสนใจก็สามารถสอบถามหาลี่ได้เลยนะคะ โทรหา ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในบอกเลยว่าทรงสปอร์ตตามรุ่นเขาจริงๆค่ะ ภายในนี่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างดีกว่า ภายในค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ผสมกับเบาะหนังอ่ะ หลักๆแล้วเบาะหนังแหละ แต่ผสมผ้านะคะ ตรงตัวที่นั่งของเขานะคะ ก็จะเป็นด้ายสีเทาค่ะ สวยงาม พวงมาลัย multifunction ค่ะ มีหุ้มหนังมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยใหม่กริบจริงๆคันนี้ส่วนจอค่ะ เป็นจอ touch screen จากศูนย์ Toyota อันนี้ตัวนี้ตามสเปคตัวสปอร์ตรองท็อปนะคะ จะได้ตัวจอของเขาเป็นจอแท้เลยค่ะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ ตรงนู้นก็จะมี power outlet ให้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะคะ สามารถวางแก้วน้ำลึกได้เลยนะ ตรงนี้แก้วลึกพอสมควรนะคะ ตรงกลางนะคะ คอนโซลด้านกลาง บอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานครบครันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึง สามารถติดตั้ง ISOFIX Car Seat ได้อีกนะคะ สองจุดด้านหลังเลยนี่เลย สวยงามค่ะ แล้วยิ่งเป็นตัวรถนะคะ สีขาว ภายในสีดำ คือลี่บอกเลยว่าสวยลงตัวมากพี่ โอเค ในส่วนของคิ้วกันสาดเนี่ยมีมาให้นะคะ รอบคัน อันนี้คือติดมาจากศูนย์แล้วนะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตของเขา โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า มา มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อันนี้เครื่องยนต์ของเขานะคะ วี วี ที ไอ อี นะคะ ตัว Toyota เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะ นี่เลยอ่ะให้ดูความเดิมนะคะ ทั้งตัวน็อตแล้วก็นี่เลยเห็นปะ นี่นะคะ สลักเม็ดอาร์คนะคะคานหน้าเดิมแท้ค่ะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำมีคว่ำนะคะ นี่เลยอ่ะนี่ด้านข้างนะคะ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ของเหลวอะไรนี่คือรีถ่ายเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนออกรถทุกคันนะคะ ถ้าแบตเตอรี่เกินเกิน หก เดือนลี่ก็จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย นี่เลย อันนี้ก็แผงรองความร้อนนะคะ ทุกอย่างคือเดิมๆเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นเม็ดอาร์คในส่วนของซีลด้านหน้ารถนะคะนี่เลย หนึ่งพันสองร้อยซีซี แปดสิบหก แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลลิตรนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะ ใครที่มองหาไปเป็นรถคันแรก รถประหยัดน้ำมัน และเป็นช่วงรถวงเลี้ยวแคบนะคะ ขับง่าย อยู่ในเมืองก็ได้ ขับทางไกลก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ค่าตัวออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ลี่ขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าประหยัดไปกว่าแสนกว่าบาทเลย ฉะนั้นใครที่สนใจสามารถโทรหาลี่ได้นะคะ ปรึกษาลี่ได้เลย คอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง inbox มาได้หรือโทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ แอท เอส ยู อาร์ ไอ ที เก้า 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 นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย